ไหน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 ดูหน่อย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 อู้เลขเก้า
เก้าเลข โอ้
เอาอีกเอาอีกอีกอีก
ไหน
ได้ยัง
เอาไม่ถึงคนนี้เอา
ได้ยัง อือ
อืม
เลขอะไร
เลขเจ็ด
เอ้ยเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เฮ้ย
เลขอะไรอีกเลขอะไรอีกเราสามตัวก็พอหกตัวแล้วไม่ไหวไหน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 ไม่ดูหน่อยไม่ดูหน่อยอ้า
เลขสอง
ถูจ้าก่อนจ้าจ้าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สาธุสาธุพอแล้วพอแล้วกันงานคนแล้ว